แล้วก็อันนี้อันนี้หัวผิดนะจริงๆมันต้องต้องเป็น Finance นะฮะ ก็ paper ของ Research วันนี้นะฮะมีคุณกาจันนะฮะเขามี Presentation ที่สรุปงบ สอง คิว เขาทำได้ดีมากนะฮะเดี๋ยวลองถ้าท่านลองไปดูดูแต่ผมสรุปสั้นๆก็คือว่างบ สอง คิว เนี่ยออกมาเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกับที่คาดข่าวดีระยะสั้นเนี่ยคือมาตรการภาครัฐกับดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะพีคไปแล้วนะฮะแต่ว่า <coughs> หุ้นเนี่ยมันก็ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นมองไปข้างหน้าเนี่ยอาจจะต้องแบบ ถ้าจะซื้อแล้วถือเนี่ยคือต้องไปเล่นปีหน้าแล้วก็หรือต้องรอดู new flow ที่มันออกมาแต่ละวันนะเพราะว่าพอหุ้นมันเริ่มตึงเนี่ยคนจะรอปัจจัยใหม่ๆเพราะฉะนั้นปัจจัยใหม่ๆก็ต้องมาตามข่าวเนี่ยฮะแต่ถ้าหุ้นมันน่าจะผันผวนในช่วงสั้นเนี่ยถ้าหุ้นมันปรับลดลงมามีการ take profit บ้างอะไรเงี้ยเอ่อการคิดว่าน่าจะแนะนำสะสมพวก MTC TIDLOR กับ AEON นะสามตัวนี้เป็นหุ้นที่ชอบ
เอาครับพี่ปุ๊บพูดถึงที่งาน Thailand Focus เขาสนใจกลุ่ม Finance บ้างไหมครับ
สนใจก็ Finance ก็สนใจเพราะว่า Finance ช่วงที่ผ่านมาลงมาเยอะแล้ว Finance เนี่ยเป็นคนเป็นหุ้นที่ค่อนข้างเหวี่ยง เพราะฉะนั้นฝรั่งที่ trading เนี่ยอาจจะชอบ
อืม
อ่าแล้วก็ลงมาเยอะแล้วก็พอเหมือนกับมีรัฐบาลใหม่เอ้ยมาตรการหมื่นบาทก็ช่วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น Finance ก็ interest ก็เยอะเหมือนกันแต่คนก็จะถามต่อว่าหุ้นมันขึ้นมาแล้วอะเรายังจะซื้อได้หรือเปล่านะราคานี้อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเทียบกับ asset quality เอ่ยถ้าเทียบกับสินเชื่อมีมาตรการแบงก์ชาติอีกเนี่ยมันจะโตได้มากน้อยขนาดไหนคนก็ยังก็ยังถามอยู่เพราะฉะนั้นผมว่ามันน่าจะแบบเป็น trading ระยะสั้นไปสักพักละ
ครับ